โอ้ ถามเขาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าตกปลาสากปลาอะไรนะไม่เราไม่เคยรู้จักปลา ดูพี่เขาตกไม่รู้ว่าพี่เขาตกปลาอะไร โอ้อย่างเท่อะ คลองมะเดื่อครับคลองมะเดื่อนครนายก <laughs> ตกปลาอะไรพี่ ยังไม่ได้เลยเหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรครับ โอ้เอาเหรอ โอ้ ปลาสากเหรอ เท่มาก น้ำนี่เย็นฉ่ำเลยนะ โอ้นครนายกนี่มีเสน่ห์อย่างนี้นี่เอง โอ้โห อ่ะถ้าเป็นเพื่อนๆจะตกปลาอะไรอ่ะ น้ำไหลอย่างเงี้ย คิดว่าควรตกปลาอะไรดี ปลาเบ็ดเหรอ ปลาปลาอะไรนะปลา ปลากระสูบเหรอ หรือว่าปลา กระทิง โอ้ยน้ำใสอย่างเงี้ย ปลากระสูบนะ ขอบอกเลยฤดูนี้ด้วยซ้ำนะตกปลากระสูบอะ รีวิวคลองมะเดื่อครับคลองหนึ่ง นครนายกโอ้ โหคิดว่าตกปลาอะไรดี น้ำไหลอย่างนี้ตกปลาอะไรดี นะมีพี่เขาตกอยู่ ถามเขาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าตกปลาสากปลาอะไรนะไม่เราไม่เคยรู้จักปลา น้ำไหลอย่างนี้ ปลาสักสากอะไรเนี่ยเสียงน้ำมันดังแล้วไม่ดี พี่เขาตกอยู่คนเดียวเลยอย่างเท่อะ โอ้ อันเนี้ยโอ้โห ถ้าอยู่ระยองนะขอบอกว่า ผมนี่ฝังดินอยู่กับตัวนั้นเลยแหละแบบ ไม่นอนบ้านเลยล่ะดูทรงอะ <laughs> หมายอย่างนี้นะโอ้โห ทุกคนคิดว่าตกปลาอะไรดีอย่างเงี้ย แหมแหมสุดยอดสุดยอด <coughs> คลองมะเดื่อ นครนายกนะครับ ทะเบียนใครก็มาตามมาเด้อ <laughs> เอ๊ะของเรายังอยู่ครบไหมเนี่ย <laughs> คลองหนึ่งคลองสองเต็มไปหมดคลองของใครมา เดี๋ยว
ตีดูนี่
คลองสองครับโอ้โห โอ้โห